โยโย่ <laughs> โอเคครับผมไม่ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะ ก็วันนี้ก็กลับมากับคิดถึงเกมเก่านะครับ ก็สำหรับกีฬานะฮะ ต่อให้คนไม่รู้จักนะครับ ก็จะมีนักนักกีฬานะครับที่เรา ชื่อดังนะที่เราจะรู้จักถ้าเป็นบาสก็จะต้องเป็นไมเคิลจอร์แดน ต่อให้ไม่ใช่คนเล่นบาสก็จะรู้จักกันนะครับ ถ้าเป็นกอล์ฟล่ะก็ต้องไทเกอร์วูดอ่ะแล้วทำไมพูดถึงกอล์ฟล่ะ ก็เราจะมาเล่นปังย่ากันไง มาลืมลืมเรื่องประวัติคร่าวๆไปเลยนะครับ ประวัติคร่าวๆของเกมปังย่าเกมปังย่าก็เป็นเกม อ่าตีกอล์ฟนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี คือตีเก็บเลเวล อัพ stat ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็ อ่าผู้ ที่นำเข้ามาในปี สองพันห้า เป็นบริษัท Ignic T จำกัดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเซิร์ฟ ถ้าเหลือเซิร์ฟไทยก็จะเหลือเท่าที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ ส่วนบริษัทตัวแม่เนี่ยเขาแตกแขนงออกไปเยอะค่อนข้างมีดราม่าค่อนข้างมีปัญหากันเยอะ แต่เรื่องเรื่องภายในช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่า เกมสนุกแน่นอนฮะรับประกัน ไป อุ๊ฟ มา โอเค ปรับหน้าจอปรับเสียงเสร็จแล้ว เข้าเกมกันเลย เข้าเกม ตั้งชื่อ ชื่ออะไรดีล่ะ แบกไม้ไป ตีเธอ ชื่อนี้ใช้ได้ แบกไม้ไปตีเธอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยกันนะ แต่ละตัวละครค่า stat จะต่างกันนะ วันนี้ power อยู่เก้านะครับ control สิบเอ็ด อิมพง impact อะไรก็ดูเอานะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ อันนี้ power สิบเอ็ด เลยนะ เนี่ยส่วนใหญ่ตอนที่สมัยผมแบบ เห็นที่ร้านเกมเขาเล่นนะ เขาจะชอบเล่นตัวนี้กันกับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็น iconic เกมเลยนะ สมัยก่อน แต่เดี๋ยวผมจะเล่นตัวเนี้ยตัวน้อยๆ น่ารักน่ารัก สีผมเปลี่ยนได้ไหม เอามีสีผมเดียว โอเค เอาตัวนี้แหละ หวดเลย สามารถสร้างตัวละครได้ครั้งเดียว กรุณาเลือกสีผม และเสื้อที่ต้องการ อ้าว มันเลือกได้อีกเหรอ อ่ะ อ่า อันนี้อะไรเนี่ย เซิร์ฟเหรอ เด็กโสด นี่เพิ่งเข้ามาวันแรกนะครับ เลือกฝึกขั้นแรก เราไปแข่งกันดีกว่า ในห้องไม่มีคนเลย เล่นคนเดียวก็ได้ อ่ะ เริ่มเกม นี่ น้องแบกไม้ไปตีเธอ ก่อนอื่นกดเลขศูนย์ดู หลุมอยู่ไหน หลุมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อหลุมอยู่นู่นโอเค เราตีเข้ามาช่วงนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บเผื่อลูกไหลก็จะได้ตกไม่ได้ไกลมากนะ โอเค อ่า เอ่อกดศูนย์อีกที กดตีเลยแล้วกันปังย่า สามสิบหลาเอ้ยเกือบ perfect เบี้ยวแน่นอน ลมมีความเร็วสองเมตร สองเมตรหรือสองไมล์ก็ไม่รู้ตัว เอ็ม นะ ไม่ตกหลุมทรายแน่นอนนะ นี่เป็นทิศทางที่เรากะไว้แล้วฮะเดี๋ยวลูกมันจะไหลไปตรงประมาณนี้อ๋อตรงนี้มันเป็นเป็นแอ่งกระทะนะครับ โอ้ยลูกไหลไปแล้ว โอ้ยลูกไหลไกลมาก เฮ้ยเกือบเข้าในกรีนนะครับ เกือบถึงนะครับเกือบถึงเกือบถึง ระยะเหลืออีกร้อยร้อยสิบห้าเอง แล้วถ้าเราเปลี่ยนไม้ โด่งไปปะวะ <coughs> ระยะมันประมาณร้อยสามสิบใช่ไหม เผื่อลูกไหลหน่อยนึง ร้อยยี่สิบ อันนี้ทิศทางที่ลูกจะตกใช่ไหมหลุมอยู่ตรงนี้เราไม่เผื่อเยอะ เพราะว่าลมข้างหน้าเราไปในทิศทางตรงนะครับ โอเค ร้อยยี่สิบ เต็มอัตรา ยิง โจะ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 โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เบาๆครับเบาๆ อืมลงไป สวยงาม ผมอาจจะเป็นไทเกอร์วูดคนที่สองก็ได้ แมตช์ที่สอง โอเค กดเหมือนเดิมกดเลขศูนย์เพื่อดูทิศทางเฮ้ยเราอาจจะทำโฮได้นะ ระยะสองร้อยสามสิบที่เราตีได้ ตรงนี้มันสองร้อยสี่สิบแต่ลมมันเฉียงไปหน่อยนะเราจะต้องตีเผื่อหน่อย ลมมันจะตีกดลงมาเห็นทิศทางลมใช่ไหม มีไม้เบอร์ใหญ่กว่านี้ปะ นี่เลยร้อยสามสิบ โอเค ประมาณนี้มันเฉียงมาหน่อยใช่ไหมล่ะก็ประมาณนี้แหละ ตีเลยฮะหัวสองร้อยสามสิบจัดไปปังย่าโอ้โหไม่ ไม่โดนเขียวชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เบี้ยวไปหน่อยเบ้เขาเรียกว่าเบ้ซ้ายไปหน่อย อ่าถือว่าใกล้เคียง เวลาเราตีลูกพัดนะครับสังเกตจุดตรงจุดใช่ไหมเนี่ยตารางเราจะมีจุดอยู่มันก็จะประมาณนี้ นะครับ น่าจะลงแล้วนะ มาโอ้โห แรงไปแรงไป โอ้ยแรงไป บายหนุ่ม เบาหน่อยหนุ่ม เบาไป เคลียร์เหอะ เออโอ้โหทุเรศ ผมอาจจะเป็นไทเกอร์วูดคนที่สองเราแข่งทั้งหมดเก้าเกมนะตอนนี้แต้มเรามีเท่านี้ละ อ่ะดู map เหมือนเดิม จุดที่เราจะทำตกได้เอ้ยแต่นี่ เนี่ยแหละเสริม item อย่างดี ไปฮะ พร้อมกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ก่อนดิ อืมเออไม้เนี่ยแหละไม้แรกนั่นแหละ เอ้ยแต่แม็กเออปังยาเป็นไงไอ้น้องตีไปดิ ฝากฟ้าไปเผาหัวน้อง ถึงเปล่าถึงโอ้ไปแล้ว อีกเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ลมมันตัดต่ำมา หลุมอยู่ไหน เราตีได้แปดสิบใช่ไหม เจ็ดร้อยสิบเอ็ดลบเก้าเจ็ดสิบเอ็ดประมาณเจ็ดสิบเอ็ด แต่ลูกเราจะตกประมาณนี้ใช่ไหม เกือบเกือบแปดสิบไป เฮ้ยแม่งอีกนิดเดียว ลอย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 ไป ลอยลอยไปน้อง เฮ้ยทำไมโอ้ลมมันแรงก็น่ะ ลมมึงแรงก็น่ะลมเก้าอ่ะ หลุมอยู่ไหนวะ อ๋อหลุมอยู่นี่ แต่ลมเก้านะบวกเพิ่มไปเลยกัน อันนี้คือการเดานะสุ่มๆเอา โอ้กูถามจริง <laughs> กูบวกน้อยไปวะเนี่ย ยัดเลย เออ เอาเลย กูเลยอีกกูเลยอีก เบาๆไหวชิวเออ ปกติก็หวดเพิ่มมาอีกโอ้ยคะแนนกูไม่ได้บวกตากูเริ่มหลีแล้ว <laughs> วันนี้เท่าทีแล้วกันนะเหมือนมันจะไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะ ก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบนะก็โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้มาเล่นกับเพื่อนมาเล่นกับคนในเกมได้นะครับโอเคคิดถึงเกมนี้กันไหมครับถ้าใครคิดถึงเนี่ยโหลดเข้ามาเล่นกันเยอะคุณคิดถึงเกมอะไรกันอยู่นะก็ เม้นไว้ใต้คลิปหน่อยจะได้รู้เผื่อมันเป็นเกมที่ผมอยากจะเล่นด้วยเหมือนกันจะได้เอามาเล่นกันนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ซัดเลยก่อนจากกัน หวดด้วยท่าไม่ตาย เต็มแม็กแล้วซุปเปอร์ปังย่าไปดิ